GOMORA เป็นสัตว์ประหลาดที่มีสายพันธุ์หลากหลายหลายรูปแบบมาก เช่น GOMORA GOMORA รุ่นที่สอง GOMORA รุ่นที่สาม GOMORA รุ่นที่สี่อัลฟา ซูเปอร์ GOMORA พาวเวอร์ GOMORA อี เอ็กซ์ GOMORA เลโอนิกเบิร์ด GOMORA GOMORA ไอซ์หรือ GOMORA โคริ GOMORA เมเทโอหรือ GOMORA เรียวเซ เอิร์ธ GOMORA แบล็กเอิร์ธ GOMORA ซูเปอร์เอิร์ธ GOMORA ไซเบอร์ GOMORA สเฟียร์ GOMORA และยังมีแมชชีน GOMORA ที่เป็นหุ่นยนต์ และสเกล GOMORA ที่เป็นสัตว์ประหลาดผสมระหว่าง ดี เอ็น เอ ยังไม่รวมการรวมร่างของ GOMORA ในเกม อุลตร้าไคจูมอนสเตอร์แรนเชอร์อีกมาก